สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำบทเรียนออนไลน์โดยการเขียน Action Script นะครับอันดับแรกนะครับ มาที่ตรงอันนี้ครับ แถบข้อความสร้างกล่องข้อความขึ้นครับ มันจะเป็นวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นก็ ตกแต่งนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้ ใช่แล้ว จะเป็น ก็กด copy มานะครับ Ctrl C Ctrl V จะเป็นเราก็จะมาเปลี่ยนเป็น บทที่หนึ่ง Copy ทำต่อกัน ก็จะเป็น บทที่สองนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ เราจะมาที่เส้นไทม์ไลน์นะครับ ไทม์ไลน์ที่สองกดคลิกขวากด insert keyframe นะครับ มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นบทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งเราก็จะเอาเป็น เรื่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับก็จะเขียนซอฟต์แวร์ ก็เสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็มาที่เส้นไทม์ไลน์ที่สามนะครับ กดคลิกขวาแล้วกด insert keyframe เหมือนเดิมนะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เป็น บทที่สองนะครับ เป็น ฮาร์ดแวร์นะครับ จากนั้นเราก็จะมา เปลี่ยนชื่อ layer อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหา ต่อมาก็จะมาเพิ่ม layer ใหม่นะครับเป็น layer ที่สองตั้งชื่อว่าปุ่มนะครับ นั้นเราจะมาทำปุ่มนะครับ ที่เครื่องมือตรงนี้นะครับ ก็มาเลือกสีนะครับจะเอาสีไหน ทำปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มนะครับ ก็คลิกขวาที่ปุ่มนะครับ กด convert to symbol นะครับ ตรงไทยก็เป็น button นะครับ ชื่อจะตั้งยังไงก็ได้นะครับ กดโอเคไป เมื่อได้มาแล้วก็จะมาตั้งชื่อให้กับมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ก็เป็น บี หนึ่ง อะไรนะครับ เสร็จแล้วครับ กด copy มาเลยนะครับ นี่จะเป็น บี สอง นะครับ แล้วก็ copy นะครับ นี่ก็จะเป็น ปุ่มที่ไปกดไปหน้านั้นๆนะครับ นี่นะครับ พอได้มาแล้ว เอามาตั้งชื่อปุ่มนี้เป็น บี สาม นะครับ ก็จะมาขออนุญาตใส่รูปก่อนนะครับ ที่เตรียมมา ลากใส่เลยนะครับ มาปรับขนาดก่อนนะครับ กดชิปไปด้วยนะครับ ทำให้ขนาดมันไม่เพี้ยน เกี่ยวกับซอฟต์แวร์เข้าไปนะครับ นี่โหลดมาผิดนะครับ มันเลยมีพื้นหลังผิดพลาดนิดหน่อย ทำให้ดู ก็แทรกรูปเข้ามานะครับ รูปน่าจะขอ ก็มาปรับขนาด นะครับพอได้แล้ว ก็มา เช็คดูนะครับ จากนั้นเราก็มาเพิ่ม layer ใหม่ layer ที่สาม layer นี้ใช้เขียนโค้ดนะครับเราจะตั้งว่า action จากนั้นก็คลิกขวาครับ action ก็จะได้มาเป็น หน้าเขียนโค้ดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ทำการเขียนโค้ดนะครับแต่ผมขออนุญาตทำการก๊อปมาใส่นะครับ เราจะ เราก็จะมาตรวจสอบความถูกต้องนะครับ เปลี่ยน นะครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้นเราก็ลอง กดอ่า Enter ดูนะครับ นะครับ บทที่หนึ่งจะเป็นซอฟต์แวร์ บทที่สองจะเป็นฮาร์ดแวร์ พอมากดปุ่มนี้ก็จะกลับมาหน้าแรกครับ ก็ขอจบการ สอนไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ